สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวคุณธิดาคีรีรักษ์ รหัสนักศึกษา 6711108040 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิญญามุตุศรีรหัส 6711108046 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปารัจรีราชเล็ก รหัสนักศึกษา 6711108060 ค่ะ
และดิฉันนางสาว Lacksika เขียวอ่ำรหัส 6711108045 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู อุดมการณ์ความเป็นครูค่ะ
ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะ หมายถึงการแสดงออกด้วยความชื่นชมและเชื่อมั่นในอาชีพครูด้วยตระหนักว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีความสำคัญและจำเป็นต่อสังคมค่ะ สามารถแยกได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือที่ว่าดิฉันเลือกหัวข้อมาก็คือมีอาจารย์ใหญ่คือเป็นครูผู้ให้ค่ะ แล้วก็วิเคราะห์สาระเกี่ยวกับความศรัทธาในวิชาชีพครูจากวิดีทัศน์ค่ะ
ค่ะ วิเคราะห์สาระเกี่ยวกับความศรัทธาในวิชาชีพครูจะได้ดังนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทำให้รู้สึกชื่นชมในตัวครูเป็นอย่างมาก ครูคือผู้ให้ในทุกๆอย่างเสมอมา ต่อให้นักเรียนจะไม่ดีแค่ไหน แต่คนเป็นครูนั้นก็อยากให้นักเรียนได้เรียนจบได้มีงานทำที่ดีผลักดันนักเรียนให้ถึงฝั่งฝัน เป็นสิ่งที่ทำให้ครูภูมิใจมากที่สุด ที่ได้ทำให้นักเรียนที่เป็นนักเรียนหรือศิษย์ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตและเป็นคนที่ดีของสังคมค่ะ
อุดมการณ์ของความเป็นครู อยากรู้ว่าตัวครูเป็นฉันใดจงดูได้จากศิษย์ที่สอนมา หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ก็คือครูเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในวงการศึกษา เพราะเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดองค์ความรู้ อันเป็นประโยชน์ต่อสังคม ยังเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อการสร้างบัณฑิตอย่างมาก บัณฑิตจะมีความคิดที่ดี มีระเบียบวินัย ซึ่งควรได้รับการปลูกฝังจากครูผู้สอนค่ะ หลักการประจำใจจะแบ่งออกเป็น 5 ประการนะคะ
หนึ่งนะคะ เต็มรู้มีความรู้บริบูรณ์ ความรู้ด้านวิชาการวิชาชีพ ความรู้เรื่องธรรมะ ความรู้เรื่องโลก สองนะคะ เต็มเวลารับผิดชอบทุ่มเทเพื่องานสอน งานสอน งานนักศึกษา งานครู 3. เต็มพลัง ทุ่มเทพลังสติ ปัญญาและความสามารถ ทุ่มเทไปที่การสอนศิษย์อุทิศตนเพื่องานที่สมบูรณ์ 4นะคะ เต็มคน เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งจิตใจ อารมณ์ สังคม และร่างกาย เต็ม5นะคะ เต็มใจ มีใจเป็นครู ใจสูง รักศิษย์รักอาชีพ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ